โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คนช่อง One Day นะครับ สำหรับกิจกรรมในเกม ROV ในครั้งนี้นะครับ ที่เพิ่งมาตอนกี่โมงไม่รู้ผมไม่แน่ใจ ผมเห็นก็เลยเข้ามาเล่น ก็คือครั้งแรกของนักซิ่ง Nakroth Dimension Breaker ในกิจกรรมแข่งรถทะลุมิติ โดยในกิจกรรมนี้มีความพิเศษอยู่ที่ว่าเล่น 10 ครั้งมีโอกาสพิเศษนะครับ พบกับ นาทีทองที่รับส่วนลดมากกว่า 50% เริ่มต้นเพียง 9 คูปอง ก็คือกิจกรรมนี้เริ่มต้นที่ 9 คูปอง ระยะเวลากิจกรรมนะครับ คือ 20 สิงหาถึง 19 กันยานะครับ ใครสนใจก็เล่นกันได้ เดี๋ยวผมจะมาลองรีวิวกิจกรรมนี้ให้ทุกคนดูก่อนนะครับ ป่ะ เดี๋ยวคลิกเลย ว้าว มีพรีวิวสกินด้วย เดี๋ยวลองดูหน่อยแล้วกัน
ขอต้อนรับนักเรียนใหม่สุดฮอตประจำโรงเรียน ROV
お前の首は俺がもらう。
Dimension Breaker Nakroth เมื่อเข้ามาทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ระเบิดพลัง Dimension Breaker ขอแค่เรียกหา เขาจะไปช่วยคุณทันที
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。行け、アレス。
เจอกันในกิจกรรมแข่งรถทะลุมิติ
อย่าลืมล่ะ 21 สิงหาคมนี้ ล็อกอินรับสกินใหม่ Springtime Breeze Kira ฟรีทุกคน พร้อมรับของรางวัลจากกิจกรรมอื่น ๆ อีกมากมาย และที่สำคัญพบกับ Dimension Breaker Nakroth สกินใหม่สุดเท่ได้ในกิจกรรมแข่งรถทะลุมิติ ได้เวลาซิ่งแล้ว อย่าพลาดล่ะ ขอโทษนะ ที่ฉันหล่อทะลุมิติ
ก็โอเคนะ เดี๋ยวลองมาดูวิธีการเล่นของกิจกรรมนี้ดูกันบ้างละกัน โอเคมา โอเค ก็คือผู้เล่นสามารถเช็คของรางวัลในแต่ละอันได้ โดยกดที่โซนอัน ผู้เล่นจะได้รับสกิน Nakroth เมื่อได้อันดับที่ 1 จากการแข่งรถ มีแข่งรถด้วย อยากรู้เลยเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูอันหน้าต่อไปต่อละแต่ว่าดูจากมันก็มีต้อง 200 กว่าอันดับเลยนะเนี่ย โห โอเค แล้วต่อไปก็คือ ผู้เล่นสามารถได้รับอุปกรณ์แต่งรถจากการสุ่ม เมื่อสะสมอุปกรณ์แต่งรถครบ จะการันตีสกิน Nakroth ไปเลย โดยการสะสมอุปกรณ์จะแต่งรถจะช่วยเพิ่มโอกาสที่จะได้รับรางวัลใหญ่ได้ง่ายขึ้น โอ้สะสมเยอะเลยเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ต่อไปคือผู้เล่นจะสามารถได้รับตั๋วแข่งขันฟรีจากกิจกรรม DAU ในหน้า Event Center ก็น่าจะเป็นตั๋วกิจกรรม อ๋อ ของ Nakroth ไง ถ้ามันจะมีสะสมให้ครบแล้วมันจะได้ เราได้มา 3 ใบ ต่อไป ผู้เล่นจะได้รับส่วนลดในการเล่นครั้งแรกเพียงครั้งเดียว โดยผู้เล่นจะต้องเลือกระหว่างการใช้สำหรับการเล่น 1 ครั้งหรือการเล่น 10 ครั้ง หลังจากนั้นจะกลับสู่ราคาปกติ ราคาปกติเหรอ อ๋อ มัน 29 คูปองปะ เพราะว่าถ้าเริ่มต้นที่ 9 คูปองน่าจะเป็น 29 อันนี้ไง 29 คูปองจริงด้วย แล้วก็แข่ง 10 ครั้ง 290 คูปอง ข้อต่อไปคือผู้เล่นมีโอกาสได้รับช่วงเวลานาทีทอง โดยนาทีทองจะทำให้ราคาในการเล่นลดลง อ๋อ อันนี้ก็ลดเหลือ 15 เนอะ โอเค ต่อไปก็คือ ผู้เล่นจะได้รับเหรียญรางวัลจากการสุ่มเล่น โดยเหรียญรางวัลสามารถนำมาแลกเป็นสิทธิ์การเล่นฟรีหรือของรางวัลอื่นๆได้ อ๋อ อันนี้ก็แล้วแต่คนเนาะว่าน่าจะเล่นว่าจะแลกของรางวัลเป็นอะไร ดูจากอันนี้น่าเป็นตัวอย่างนะ ก็มีทั้งสกินเนาะ แล้วก็มีการเล่นฟรี แล้วก็มีเครื่องยนต์ ต่อไปมาดูกฎกติกาในการเล่นของกิจกรรมนี้กัน ระยะเวลาของกิจกรรมนะครับ 20 สิงหาจนถึง 9 กันยา ผู้เล่นสามารถเล่นแข่งรถได้ 1 ครั้ง 29 คูปอง 1 ครั้ง 29 คูปอง หรือถ้าเล่นแข่งรถ 10 ครั้งละ ก็จะราคา 290 คูปอง ผู้เล่นสามารถได้รับสิทธิ์ในการเล่นฟรีทุกๆ 24 ชั่วโมง อ๋อ มีฟรีด้วย ก็คือทุก 24 ชั่วโมงมาเล่นกันได้ ผู้เล่นจะสามารถได้รับส่วนลดในการเล่นครั้งแรก โดยแข่งรถครั้งที่ 1 ราคา 29 คูปอง จะลดเหลือ 9 คูปอง และถ้าแข่งรถ 10 ครั้ง 290 คูปอง จะลดเหลือ 269 คูปอง มันลดอันแรกลด 20 คูปอง อันที่ 2 ลด 21 คูปอง อันไหนคุ้มกว่า <laughs> โอเค แล้วก็หมายเหตุ ส่วนลดสำหรับการเล่นครั้งแรกของกิจกรรม จะสามารถเลือกใช้ได้เพียง 1 ตัวเลือกเท่านั้นจากการเล่น ก็คือจะเลือกการเล่น 1 ครั้งหรือเล่น 10 ครั้ง หากใช้ส่วนลดสำหรับการเล่น 1 ครั้งไปแล้ว จะไม่รับส่วนลดสำหรับการเล่น 10 ครั้งเป็นต้นไป ก็ต้องเลือกดีๆเนาะ มันต่างกัน 1 คูปอง 20 คูปอง กับลด 21 คูปอง ก็ใครสนใจก็ลองเลือกกันดีๆนะ ผู้เล่นสามารถใช้ตั๋วแข่งรถจำนวน 1 ตั๋ว เพื่อแข่งรถ 1 ครั้ง โดยตั๋วแข่งรถจะสามารถใช้ได้ทีละครั้งเท่านั้น ถ้ามีมากกว่า 1 ให้กดแข่งรถ 1 ครั้งหลายๆครั้งแทน อ๋อ ที่เป็นโบนัสที่ได้จากการเติมคูปองอะ ถ้าเราแบบได้มา 3 คูปอง เรียกว่า 3 คูปองไหม 3 ตั๋วลดการแข่งขันอะ เราก็ไม่สามารถกดที่ 10 ครั้งได้ เราก็ต้องไปกดอีกที่ 1 ครั้ง กดไป 3 ครั้งแทน แล้วก็เมื่อผู้เล่นกดแข่งรถ ระบบจะขึ้นโชว์ว่าผู้เล่นแข่งรถได้อันดับที่เท่าไหร่ โดยผู้เล่นจะได้รับรางวัลแต่ละรางวัลดังต่อไปนี้ อันดับที่ 1 สกิน Nakroth Dimension Breaker อันดับที่ 2 สกินอื่นๆ ตามที่ระบบคัดเลือกมาให้ อันดับที่ 3 ฮีโร่อื่นๆ ตามที่ระบบคัดเลือกมาให้ โห ก็คือเราเลือกไม่ได้เนาะ ระบบมันจะเลือกมาให้ระหว่างสกินกับฮีโร่ อันดับที่ 4 ถึง 200 จะได้เป็นเหรียญรางวัลตั้งแต่ 1 ถึง 25 เหรียญ ก็น่าจะเอาเหรียญรางวัลมาแลกเนาะ โดยหมายถึงว่าสามารถนำมาแลกเป็นของในกิจกรรมได้ โดยผู้เล่นสามารถนำเหรียญไปแลก อันนี้ไง นำเหรียญไปแลกรางวัลอื่นๆได้ในหน้าแลกเหรียญ โดยระบบจะเปิดให้แลกเหรียญถึงวันที่ 11 กันยาเวลาเที่ยงคืน ในระหว่างการเล่นถ้าผู้เล่นครอบครองอุปกรณ์แต่งรถจะได้ไล่บัฟการแข่งรถ ทำให้รางวัลใหญ่ได้ยิ่งง่ายขึ้น ครอบครองล้อหน้ารับบัฟ 1.3 เท่า ครอบครองเชื้อเพลิงรับบัฟ 1.4 เท่า ครอบครองกระจกหน้ารถ 1.4 เท่า ครอบครองลมยางไนโตรเจน รับบัฟ 1.5 เท่า ครอบครองเครื่องยนต์รับบัฟ 1.6 เท่า ครอบครองล้อหลังรับบัฟ 1.6 เท่า โดยล้อหลังจะได้รับหลังแข่งเท่านั้น ไม่สามารถแลกได้ในหน้าแลกเหรียญรางวัล ของรางวัลที่เป็นฮีโร่จะถูกส่งไปยังกล่องจดหมายภายใน 24 ชั่วโมง ก่อนเข้าร่วมกิจกรรมกรุณาตรวจสอบพื้นที่ในกล่องจดหมายของคุณ ทางระบบจะไม่มีการชดเชยใดๆ หากคุณไม่ได้รับรางวัล เนื่องจากการไม่มีพื้นที่ในกล่องจดหมายที่เพียงพอ นอกจากนี้โปรดทำการตรวจสอบของรางวัลที่ต้องการก่อนแลกรับทุกครั้ง การใช้คูปองในกิจกรรมนี้จะไม่ถูกรวม กับกิจกรรมใช้คูปองอื่นๆภายในเกม หากพบปัญหาใดๆ โปรดติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าทันทีในช่วงเวลาของกิจกรรม โดยคุณสามารถติดต่อฝ่ายบริการได้ที่เว็บนี้เลยนะ โอกาสที่จะได้รับรางวัลก็คือสกินถาวร 34.66% ฮีโร่ถาวร 34.66% แล้วก็อื่นๆอีก 30.68% มันจะจริงเหรอ เดี๋ยวลองไปพิสูจน์แล้วกัน มันจะเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวไม่รู้แต่ต้องไปลองดูว่าจะเป็นยังไงนะ โอเค เดี๋ยวลองเข้ามาดู โอเค นี่ก็หน้าต่างกิจกรรมก็ประมาณนี้เนาะ อ๋อเนี่ยแข่งรถฟรีใน1ครั้งแรก มีโอกาสได้รับสกิน Nakroth และรางวัลอื่นๆ แล้วก็อีกอันนึงเป็นการแข่ง10ครั้ง 10 ครั้ง อย่างที่เขาบอกว่าครั้งแรกอาจจะลดให้ว่าเลือกดีๆว่าจะเอาไหน อันนี้ก็จะเป็น 269 เนาะ มีโอกาสรับสกิน Nakroth รางวัลอื่นเหมือนกันเด้เลย โอเค นี่คือรางวัลของแต่ละอันเนาะ อันนี้อันดับที่2 โอ้โห จะได้สกินอันไหนเนี่ย ได้ไหมก่อน โอเค ก็เยอะอยู่นะ ไม่รู้จะได้ตัวไหนเหมือนกัน อันนี้อันดับ3 อ๋อ อันดับ3ก็เป็น พวกฮีโร่เนาะ เอาเหอะ อันไหนก็ได้ แต่สกินดีกว่าเนาะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นเหรียญ โอ้ 15 เหรียญ 10 เหรียญ 8 เหรียญ 5 เหรียญ โอ้ 4 เหรียญ 3 เหรียญ โอ้โห เหรียญเยอะจัง โอ้โห อันนี้2เหรียญ 2เหรียญในต่ำสุดได้กี่เหรียญ ได้1เหรียญไหมน้อยสุด1เหรียญ 29 คูปองได้1เหรียญจะคุ้มไหม <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ลองคิดว่าน่าจะต่ำสุดก็ต้องเป็น29 คูปอง เนาะ ก็ดูสกินก็คิดว่าเนี่ยก็อยากได้สกินสักอันนึง ไหนๆก็ น่าจะเสียไปเยอะ อันนี้เป็น แลกเหรียญรางวัลเนาะ ก็มีอันนี้พวกเครื่องยนต์ พวกคูปอง อันนี้ อ๋อ เอามาแลกตรงนี้ได้เนาะ เอาเหรียญมาแลกพวกสกินหรือฮีโร่ตรงนี้ก็ได้ แค่สน <laughs> แลกไอเทมปริศนาได้ด้วย เอาไปเดินเกมเศรษฐี โอเค ก็ใครสนใจก็ลองไปเล่นๆกันดูได้ เดี๋ยวเราครั้งนี้เราจะลองรีวิวให้ทุกคนดูก่อนแล้วกันว่ากิจกรรมนี้เป็นยังไง เนาะ โอเค มา อันไหนดี จะเล่นฟรีหรือเล่น10ครั้งไปเลยดี ลองเล่น10ครั้งก็ได้ มา 269 ลดไป 21 คูปอง คุ้มไหมเนี่ย มาดู โอ้โห เอฟเฟกต์ ได้อันดับ10ว่ะ สูงสุดคืออันดับ10 อันดับ10ได้เหรียญปะ ถ้าจำไม่ผิด เพราะว่าอันดับ2 อันดับ3ถึงได้ฮีโร่สกิน ได้เหรียญแหละ โอเค ก็ได้แต่เหรียญ โอ้ย คุ้มไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวลองไปดูอย่างอื่นต่อแล้วกัน ลองไปดูไหมว่ามัน แลกอะไรได้บ้างเหรียญตอนนี้มีกี่เหรียญ คุณสามารถใช้เหรียญรางวัลเพื่อแลก รางวัลได้เนาะ อันนี้ไม่น่าใช่ตรงนี้ อยู่ตรงไหนนะ นี่เจอละ อยู่ตรงมุมซ้ายนะ อ๋อ ตอนนี้เรามี 40 เหรียญ ดูซิแลกอะไรได้บ้าง แลกเล่นฟรี1ครั้ง <laughs> คุ้มไหมเนี่ย แลกเล่นฟรี1ครั้ง เอ้ย เชื้อเพลิงไหม เพราะว่าเรามี 40 เหรียญแล้ว เชื้อเพลิงอีก 10 เหรียญ ก็ ลอง เรามีตั๋วฟรี อ๋อ เรามีครั้งแรกที่เข้ามาเล่นกิจกรรมเนี้ยได้ฟรี1ครั้ง อ่ะ ลองกดยืนยันดู ดูซิจะได้เท่าไหร่ โอ้โห 168 ได้เหรียญ2เหรียญมั้งเนี่ย ได้เหรียญเดียว โอเค โอเค เดี๋ยวเรากดต่อเลย ที่ได้จากไอเนี้ย เติมเงินแล้วมันได้เหรียญออกมา โอ้โห ได้ทีละเหรียญ โอเค มันของฟรีอะเนาะ 42 เหรียญแล้ว อ่ะ เหรียญ 105 โอเค โอ้โห ได้มา เหรียญ2เหรียญเนาะ อ่ะ ต่อ โอ้โห 85 ได้มากี่เหรียญเนี่ย 5 เหรียญปะ ถ้าจำไม่ผิด 5 เหรียญ เดี๋ยวซีแลกอะไรได้บ้าง แลกเชื้อเพลิงยังแลกไม่ได้เลย โอ้ย ยากแท้ หรือแลกไอเทมปริศนาไปเลยดี ไปทอยเต่าต่อ โอเค เอาไงดี แค่แต่ให้อีก3เหรียญก็ได้นี่แล้วนะ ไงดีนะ เนี่ย 3เหรียญแลก อีก3เหรียญแลกเชื้อเพลิงได้ ไงดีนะ โอ้ย ลังเลจัง หรือพอแค่นี้ดี แต่ก็อยากเห็นนาทีทองอะเป็นยังไงเหมือนกัน หรือเล่นจนกว่านาทีทองจะขึ้นดีกว่า เนี่ย อย่างเชื้อเพลิงมันได้เท่าไหร่ 1.4 คิดหนัก เอาไงดี มันเสียเงินจริง <laughs> เยอะจัง เอาไงดี เรามันอีกแค่3เหรียญเองอะ กดทีละ1ไป3ครั้งไหม ยังไงก็ได้ อ่ะกดทีละหนึ่งไปก่อนละกัน โอเคมา ชอบเอฟเฟกต์อย่างเลยรู้สึกมันสวยจัง 44 ได้ละน่าจะแลกได้แล้ว ไม่แลกเลยละกัน เล่นกี่ครั้งแล้วเนี่ยแทบไม่ได้นับเลย โอเคเดี๋ยวดูดิเดี๋ยว ลองมากดดูดีกว่าว่าไหนพอมันแลกมาแล้วนี่แลกเขาบอกว่าเพิ่มโอกาสนะเนี่ย ก็เลยแลกมาแต่ดูซิว่าเพิ่มโอกาสไหม โอเคเดี๋ยว โอ้ยพอจะกดก็หนักใจ มันเสียเยอะจัง โอเคเดี๋ยว ต่อครั้งละหนึ่งก่อนดีไหม จะได้รู้เลยเมื่อกี้ที่แลกมามันใช้ได้จริงหรือเปล่า คิดว่าใช้ได้ไหมนะ มา อันดับ8น่าจะช่วยได้แหละอันดับ8เลยนะ โอ้ก็ได้เหรียญมาเยอะอยู่นะ เฮ้ยแสดงว่าน่าจะช่วยอยู่ช่วยนิดนึง เดี๋ยวลอง อ๋ออันนี้เป็นนาทีทองละมา10ครั้งเลยดีกว่า อุ้ยอันดับ2เลยเว้ย โอ้ยได้ skin ด้วยอุ้ยก็ช่วยอยู่นะ ช่วยให้ได้นาทีทองหรือเปล่าไม่รู้ โอเคได้ skin มาเดี๋ยวจะลองมารีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้าง มันแลกอะไรได้อีกไหมมีอยู่70เหรียญ นี่ก็ยังเนาะ แลกไอเทมปริศนา ไม่รู้จะแลกอะไรแลกไอเทมปริศนา โอเคเดี๋ยวไปลองดูก่อนว่าฮีโร่เป็นไงเนาะเอ้ย skin เนาะ skin ของอะไรนะจำอันดูอินป่ะถ้าจำไม่ผิด ใช่อันดูอิน โอเคเดี๋ยวมาลอง skin ให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่าเป็นยังไงอันนี้ก็ไม่ได้นับนะว่ากี่ครั้งน่าจะประมาณ 24-25 ครั้งปะเดี๋ยว โอเคก็เข้ามาในหน้าไอ้นี่ละมาลอง ก็โอเคนะมันเปลี่ยนทั้ง skin แล้วก็เปลี่ยนทั้ง skill ด้วย ก็ดีกว่าแต่งแต่ชุดก็มีอย่างอื่นให้มา ให้ด้วยแต่ว่ามันไม่ค่อยได้เล่นเอฟเฟกต์ warp ก็ไม่มีอะไรโอเค ก็โอเคละเนาะเดี๋ยวลองดู จุ skin หนึ่งเอ้ย skill หนึ่ง skill หนึ่ง skill หนึ่ง skill สอง ก็โอเคแหละ สำหรับตัวละครนี้ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้เนาะ เสียดายไม่ค่อยได้เล่นตัวนี้ได้ skill มาก็ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ดูถึงตอนนี้ ใครคิดว่าช่องนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ มีอะไรคอมเมนต์พูดคุยไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ วันจะพยายามตอบให้ได้มากที่สุดนะครับ ถ้าไหนไม่เห็นก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนกันนะครับ